เรามาดูกันตั้งแต่มกรานะครับจนถึงวันนี้เนี่ยดวงของคุณนั้นเป็นอย่างไรในเรื่องนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือดวงตัวเองนะครับมาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะสำหรับไพ่ใบที่1เนี่ยคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ยาฮู ไพ่ใบที่1นะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับพระพุทธรูป แล้วก็มีพระสงฆ์อยู่บนรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับนะแล้วก็กำลังเหมือนกับห่มผ้านะครับอยู่ในวัดเนาะธนุบำรุงนะครับเหมือนกำลังเตรียมงานอ่ะโอเคเรามาดูกันนะฮะสำหรับการ์ดใบนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าตั้งแต่ช่วงมกราจนถึงตอนนี้ดวงของคุณบ้านสีฟ้าหรือว่าใครที่เลือกเลข2เนี่ยเป็นดวงที่ค่อนข้างจะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายวุ่นวายแล้วคุณก็พยายามที่จะจัดการให้มันดีด้วยเนี่ยพยายามค่อนข้างจะทำความเข้าใจจัดระเบียบจัดการวิเคราะห์และทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถถูกต้องไหมฮะใครที่วางไว้ในเรื่องของการเงินคุณก็พยายาม ดูแลให้ดีใช้เงินใช้จ่าย จัดการเฉลี่ยเกลี่ยไปให้ถูกต้องนะให้พร้อมสับกับสิ่งที่ควรจะเป็นไปใครวางเรื่องงานงานเยอะเหลือเกินกระจุกกระจิกกระจาดอย่านั่นนู่นนี่แต่ก็พยายามจัดการให้มันพร้อมสับไปได้ด้วยดีถูกต้องไหมครับและที่สำคัญนะ ดวงของคุณตั้งแต่มกราจนถึงวันนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีจิตใจในเรื่องของการต่อสู้เข้มแข็งและอดทนอย่างที่สุดอดทนมากเลยนะครับตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้ดวงของคุณเนี่ยเจอเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างจะอดทนสูงมากๆและใช้ธรรมะหรือว่าแง่คิดในการบวกค่อนข้างจะมากพอสมควรเลยจริงหรือเปล่านะตอบมาสิครับพี่น้องเรือรักกระดาษจริงไหมพี่วิจิตาลีโอจริงไหมครับพี่แมวสศิการพี่นุชเนี่ยแล้วก็นางต้อมมินนี่นะครับใช่ไหมว่าที่ผ่านมาคือหูยมีแต่เรื่องจุกจิกจุกจิกตั้งแต่เข้าปี67เนี่ยมันกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกตลอดเวลากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆเลย ไอ้นั่นก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นั่นก็ต้องจัดการไอ้นี่ก็ต้องจัดการเป็นลักษณะแบบนั้นและค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลยนะครับนะ แต่คุณก็มักจะอดทนสูงจริงๆนะฮะต้องยืนยันและยอมรับว่าบ้านสีฟ้าทั้งหลายอดทนมากๆวุ่นวายวุ่นวายใครๆก็เรียกหาใครๆก็เรียกใช้ เนี่ยอ้าวมาดูกันนะครับพี่น้องรักกระดาษบอกว่าใช่ค่ะน้องต้อมมินนี่บอกว่าใช่พี่วิจิตาริโอบอกว่าจริงค่ะพี่แมวสศิการบอกว่าจริงเนี่ยทีนี้เรามาดูไพ่ใบนี้กันนะครับว่าแล้วหลังสงกรานต์ล่ะดวงจะเป็นอย่างไรนะฮะใครที่วางเรื่องการงานการเงินไว้ดูให้ด้วยนะครับนะมานับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ ได้เป็นรูปนะฮะกระปุกออมสินหมูแล้วก็ถูกทุบเนี่ยเงินแตกนะครับนะอ่ะบอกไว้หน่อยว่าหลังสงกรานต์ไม่สวยนะครับนะตั้งรับให้ดีๆก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะคุณรู้แหละว่าเรื่องการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะณตอนนี้การเงินของคุณค่อนข้างจะติดขัดมันขึ้นมาเลยนะฮะว่าการเงินคุณค่อนข้างจะติดขัดอย่างสูงและรู้สึกว่าเงินเก็บก็ค่อยๆล่อยหลอเพราะฉะนั้นนะครับจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องซ่อมเปลี่ยนแปลงนะครับซ่อมเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะเพราะนั้นแล้วนะครับทำใจไว้นิดนึงในเรื่องของการเงินที่มันอาจจะไม่พร้อมนะครับไพ่มันขึ้นเรื่องการเงินโดยตรงเลยเนาะถ้าใครวางอะไรเรื่องการงานก็บอกเลยครับจะหงุดหงิดกับงานเพราะงานจะค่อนข้างจะวุ่นวายกระจุกกระจิกเนาะไม่ใช่งานใหญ่แต่ว่าเป็นงานที่ละเอียดเนี่ยกระจุกกระจิกคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้เกี่ยวกับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเนื้องานของคุณเนี่ยเพราะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าคุณจะเหวี่ยงจะวีนจะรู้สึกหงุดหงิดกับงานและเงินที่คุณได้วางไว้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับนะบอกได้เลยว่าระมัดระวังให้ดีนะเท่าที่เห็นนะหลังสงกรานต์ไม่ต้องหลังสงกรานต์หรอกวันเนี้ย คุณรู้สึกตัวแล้วใช่ไหมว่าการเงินของคุณนั้นมันติดขัดนะซึ่งมันก็ติดขัดตั้งแต่มกราแล้วล่ะถูกต้องไหมครับนะการเงินคุณติดขัดแล้วนะเนี่ยนะค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็พยายามหาเงินมา ใช้จ่ายให้พอภายในครัวเรือนถูกต้องไหมครับถูกต้องไหม เนี่ยเพราะนั้นทำใจนิดนึงนะครับนะอย่าคิดมากอย่าเครียดอย่าไปวิตกกังวลกับมันมากแต่ว่าแก้ไขนะเราต้องแก้ไขนะตรงไหนที่มันรู้สึกว่าใช้เงินเยอะเกินไปก็เพลาลงได้เพลาช่วงเงินช่วงไหนที่มันรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องใช้ก็ใช้มันไปอะไรไม่จำเป็นนะฮะก็พยายามอย่าไปใช้มันมีสติแต่ว่าอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปโกรธอย่าไปงี่เง่ากับการเงินก็แล้วกันซึ่งคุณรู้แหละว่าณตอนนี้การเงินหรือว่าเงินเก็บของคุณนะมันค่อยๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการเงินนะครับไพ่ขึ้นมาเลยและนอกจากนั้นนะครับยังขึ้นในเรื่องของอารมณ์ด้วยเพราะคุณรู้สึกพอเงินไม่มีมันก็หงุดหงิดซึ่งเป็นเรื่องปกติของทุกๆคนนะเนาะเวลาเราไม่พร้อมหรือว่าติดขัดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพเราก็จะหงุดหงิดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นสุขภาพแล้วก็อารมณ์นะไม่ดีเท่าที่ควรหลังสงกรานต์ไปดูแลตัวเองดีๆนะครับนะโอเคไหมนะตอนนี้มีใครมีปัญหาเรื่องการเงินบ้างไหมฮะนะครับน้องต้อมมินนี่บอกถูกมากค่ะนะเพราะว่าการเงินค่อนข้างจะติดขัดกันหมดเลยส่วนเรื่องการงานระวังกระทบกระทั่งกันนะฮะใครที่วางเรื่องการงานไว้สีฟ้ามีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนที่ทำงานแน่ๆครับและดูแลโปรเจกต์เนี้ยที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างจะมีปัญหาละเอียดด้วยนะ จริงหรือเปล่าครับพี่น้องเรือรักกระดาษจริงหรือเปล่าครับพี่วิจิตาลีโอเนี่ย พี่แมวสศิกาศนะครับ แล้วก็น้องต้อมมินนี่นะครับแล้วก็คุณนุชนะ นะครับนะสวัสดีมาดามต้อยนะครับนะเรามาดูการ์ดใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบสุดท้ายนะฮะว่าการ์ดใบสุดท้ายเนี้ยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าแล้วทำอย่างไรถึงจะให้ผ่านวิกฤตนะฮะของการที่จะต้องเจอในเรื่องของการเงินหรือความรู้สึกที่มันจะรู้สึกแย่นะทำอย่างไรดีพี่ไพ่บอกทุกท่านหน่อยเนี่ยอ่ะโอเคเรามาดูกันนะครับนะพี่น้องเรือรักกระดับบอกว่าจริงค่ะนะเรามาดูกันครับนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นรูปทุบหัวใจเป็นค้อนเนี่ยทุบไปบนหัวใจที่อยู่บนแท่นเหล็กนะครับนะหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กนะจ๊ะ ไพ่เตือนเลยครับว่าจิตใจคุณจะอ่อนแอนะ จิตใจคุณจะท้อนะ ระมัดระวังนะครับนะแต่ว่า นะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้นะครับเปิดมาแบบนี้คืออะไรรู้ไหมคือในเรื่องของการพูดตามตัวไพ่ก็คือทำใจนั่นแหละยอมรับความจริงอันดับแรกนะครับไพ่เตือนว่ายังไงเสียคุณจะต้องเจอในเรื่องของการเงินที่จะต้องเสียต้องซ่อมรถต้องเสียอันนั้นต้องซ่อมหรือว่าจะมีเรื่องของการใช้เงินเกิดขึ้นแน่นอนให้คุณตั้งรับโดยการยอมรับความจริงก่อนเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปมีอะไรบางอย่างที่มันเสียเราต้องซ่อมนะให้ทำใจไว้เลยว่าโอเคดวงฉันมันเป็นแบบนั้นนะครับอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองให้คุณนะฮะไปบูชานะครับองค์เทพที่เกี่ยวข้องกับสีแดง องค์เทพที่เกี่ยวข้องกับสีแดงไม่ว่าจะเป็นปู่เวสสุวรรณพระแม่อุมานะครับหรือพญานาคราชองค์สีแดงนะมังกรสีแดงนะครับหรือว่าเทพเจ้าจีนนะไปสักการะท่านและฝากดวงชะตาของเรานะครับต่อพระองค์ขอให้พระองค์ทรงคุ้มครองและเมตตาเราให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับนะโอเคไหมนะเพื่อให้เกิดความเฮงดังปังรวยหรือว่าจากหนักกลายเป็นเบานะครับไปทำพิธีด่วนเลยนะไปบูชาองค์เทพนะครับไปบูชาองค์เทพที่ต้องถวายด้วยเครื่องสีแดงนะไม่ว่าจะองค์ไหนก็แล้วแต่ถวายอะไรเราหมอเบิ้ลถวายเทียนครับเทียนสีแดงนะต้นใหญ่หน่อยนะครับนะจะต้นเล็กก็ได้แต่ว่าอยากจะให้แบบอย่าเล็กมากนะครับไปถวายเทียนหนึ่งคู่แล้วก็จุดนะครับให้เกิดความแสงสว่างนะต่อพระแม่กวนอิมนะต่อเจ้าพ่อกวนอูเทียนสีแดงได้ต่อพระพิฆเนศได้นะต่อพระแม่อุมาต่อปู่เวสสุวรรณได้หมดเลยนะครับโดยเขียนชื่อนามสกุลของคุณนะไว้ที่เทียนแดงนะครับแล้วก็ไปถวายต่อหน้าพระองค์นะคุณนะครับนำเทียนที่เขียนชื่อนะไปวางต่อหน้าพระองค์ก่อนจากนั้นคุณก็จุดเทียนแล้วก็จุดธูปนะครับแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขอฝากดวงชะตา โดยใช้เทียนเป็นสื่อกลางในการฝากดวงชะตาข้าพเจ้าได้เขียนชื่อนามสกุลลงเทียนนั้นเรียบร้อยแล้วขอพระองค์ทรงรับดวงชะตาของข้าพเจ้าและขอให้หลังสงกรานต์นี้สืบไปในภายภาคหน้าเกิดแต่ความแสงสว่างเกิดแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเหมือนแสงเทียนที่ข้าพเจ้าได้มาบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาบารมีต่อพระองค์แห่งพระองค์ทรงเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยอย่าได้มีอะไรก็ขอกันไปประมาณนี้นะครับ เอาจากนั้นแล้วนะครับใครที่เกิดบ้านใครที่เลือกบ้านสีฟ้านะตั้งรับให้ดีนะครับเพราะว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับของพังสุขภาพก็เป็นไปได้นะของพังในที่นี้อาจจะเป็นสุขภาพเราอุบัติเหตุเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆครับระมัดระวังแต่สิ่งสำคัญคือการเงินต้องจ่ายนะครับมีเหตุต้องจ่ายนะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่แบบทำให้เหตุการเงินต้องจ่ายเราต้องทำไงก็เอาเงินนะครับไปซื้อเทียนแล้วก็ไปทำบุญถวายต่อองค์เทพนะเพื่อเป็นการเสียเงินไปก่อนครับผม